สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Morata ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็นี่เป็นร่าง Showtime เลยล่ะคนดูร่างนี้ตันที่ หนึ่งร้อย นะ เอาละมาดูกันว่าร่างนี้เล่นเป็นยังไงบ้างนะคนดู ประมาณ เจ็ด เกมที่ผมเล่นยิงประตูได้ถึง สิบ ลูกเลยล่ะคนดู แล้วก็มีอีกหนึ่งแอสซิสต์นะ นี่คือตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นได้ก็คือ หนึ่งตำแหน่งนั่นเอง แล้วก็มาในสไตล์นี้นะคนดู โอเคเรามาดูส่วนค่าพลังไส้ในกันร่างนี้นะ ค่าพลังเด่นๆเลย มีประมาณ สอง เท่านั้นนะคนดู หนึ่งก็คือการจบสกอร์นั่นเอง แล้วก็สองนะก็คือสปีดต้นนั่นเองคนดู ส่วนสกิลมาครบ สิบ สกิล แถมสามารถเพิ่มได้อีก ห้า สกิลนะคนดู ความรู้สึกที่เล่นร่างนี้นะคนดูประมาณ เจ็ด เกมสำหรับผมยิงคมเลยล่ะคนดู แถมหาช่องดีซะด้วยนะ จบสกอร์สูงถึง เก้าสิบแปด เลยล่ะ
Twenty-two, Rafinha. There will be three minutes added time.